หยุดกินยาระบาย หยุดสวนทวาร เพราะจะทำให้ลำไส้ของคุณขี้เกียจ การสวนทวาร การกินยาระบาย หรือแม้กระทั่งไฟเบอร์สังเคราะห์แบบนี้นะคะ จะไปทำลายระบบประสาทในลำไส้ของเราทำให้เราเนี่ยขับถ่ายเองไม่ได้ มี side effect หรือผลข้างเคียงที่เยอะ คือจะทำให้ผนังลำไส้รั่วหรือย้วยไปด้วย เกิดความระคายเคืองทวารหนักอักเสบ และที่สำคัญเลยค่ะทำลายระบบนิเวศในลำไส้ นั่นก็คือ microbiome ของเรานั่นเอง ใครอยากรู้ว่า microbiome คืออะไรไอซ์ทำคลิปสรุปไว้ให้ที่โปรไฟล์นี้แล้วค่ะ แล้วอะไรล่ะที่จะมาช่วยทำให้ระบบนิเวศในลำไส้ของเราดีขึ้น นั่นก็คือตัว KS ของเรานั่นเองค่ะ ตัว KS เนี่ยจะช่วยฟื้นฟูระบบประสาทของเราถ่ายเป็นปกติ ไม่ได้แบบปวดมวนท้องเหมือนท้องเสียนะคะ แล้วก็จะถ่ายคล่องปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงเลย ทานได้ทุกวันที่สำคัญช่วยทำให้ระบบ